เป็นคนเก่งก็แล้ว เป็นคนดีก็แล้ว ก็ไม่มีใครเอา ใครช่วยเขาได้ ไอ้แอดนักศึกษาวิศวะปี 3ผอมแห้งแรงน้อย เรียนเก่งนิสัยดี ชอบช่วยคน แต่ไม่เคยสมหวังกับเรื่องสาวๆ มันเป็นหนุ่มที่ถูกยัดเยียดให้เป็นเพื่อนที่ดีที่สุด สาวๆ มาเล่าเรื่องแฟนหนุ่ม มาขอคำปรึกษา มาร้องไห้ แต่ไม่เคยมาขอเป็นแฟน ทั้งที่ใจมันโหยหาแทบบ้าคลั่ง อยากสืบพันธุ์อยากสืบพันธุ์หรือบางทีเราอาจไม่ได้เกิดมาเพื่อมีแฟนวะ เราอาจจะเหมาะกับการเป็นเพื่อนมากกว่า แต่หัวใจวัยรุ่นมันก็อยากมีคนรักเหมือนคนอื่น อยากเป็นชายในฝันของสาวๆบ้าง ไม่ใช่แค่พี่ชายคนเก่ง หรือเพื่อนที่น่ารัก แล้วความอยากในใจ สั่งให้ร่างกายอันผอมแห้งทำการบางอย่าง วันนั้นไอ้แอดตัดสินใจสารภาพรักกับพลอย รุ่นน้องในชมรมมันซื้อกุหลาบเขียนข้อความแล้วส่งให้เธอ พลอย พี่อยากบอกอะไรกับพลอย พี่ชอบพลอยนะ ชอบมากจริง ๆ พี่อยากพลอยโอ้ไม่ใช่พี่อยากคบกับพลอย พี่แอดพี่เป็นคนดีมาก เป็นพี่ที่ดีที่สุด แต่อะไรเหรอหนูอยากได้คนที่ดูปกป้องหนูได้มากกว่านี้ ขอโทษนะ หนูมองพี่เป็นพี่ชายมากกว่า พี่ดีเกินไปดีเกินไปไอแอดหน้าเหวอใจสลายคำว่าดีเกินไป มันฟังดูเหมือนคำชม แต่สำหรับไอแอดมันคือการตัดสินประหารชีวิตในทันทีไม่มีรอลงอาญาไอแอดหมดอาลัยตายอยากปากห้อยยืนอยู่ข้างถนน ขณะนั้นเองมันรู้สึกว่ามีสิ่งลี้ลับบางอย่างมาลูบๆคลำๆที่ขามัน มันตัวสั่นเหงื่อแตกขนทุกเส้นยืนตรงเป็นจ่าเฉย โดนแล้วกู ไอแอดคิดในใจ มันค่อยๆก้มดูก็เห็นยายคนหนึ่งกำลังถูแป้งที่หน้าแข้งของมัน ไอ้หนูอยู่นิ่งๆก่อน ยายไม่เคยเห็นใครผอมขนาดนี้เลย ของแปลกๆมันมักจะมีโชค ขอสามโตเป้งๆแน่เด้อ ใกล้กันนั้น คนกวาดถนนที่ยืนดูเหตุการณ์ตั้งแต่ต้นก็หัวเราะเสียงดัง ฮ่าฮ่าฮ่าดูสภาพแล้วคงไม่เคยเข้าฟิตเนส ไม่เอาหรอกลุง กลัวแพง ผมนักศึกษา เดี๋ยวเงินไม่พอซื้อมาม่าถึงสิ้นเดือน โอ้ยโนสแต็กแต่มาม่าสำพอมันผอม นี่เลย Mega Gym ใครๆก็เข้าได้ ราคาสบายกระเป๋า จริงนี่ลุง ลุงเข้าทุกวัน คนกวาดถนนบอกพร้อมกับถอดเสื้อโชว์กล้ามให้ไอแอดดู อู้เราต้องเปลี่ยน เราต้องเปลี่ยนให้ได้ ใช่แล้ว Mega Gym ไม่ใช่แค่ฟิตเนสของคนชอบเล่นกล้ามอย่างเดียว แต่มันคือสถานที่ที่พร้อมจะเปลี่ยนแปลงตัวคุณให้ดูดีขึ้น เริ่มต้นแค่ 50 บาทต่อครั้ง แต่ถ้าอยากให้คุ้มและประหยัดขึ้น ก็ซื้อแพ็กเกจรายเดือนหรือรายปี แถมฟรีอีก1เดือนไปเลย เครื่องเล่นเยอะเป็นกันเอง ไม่ต้องเกรงไม่ต้องอาย จะเล่นคนเดียว หรือจะให้เทรนเนอร์คอยสอน ทีมงานและบรรดาเทรนเนอร์ก็พร้อมช่วยคุณเสมอ มาเลย เปิดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์7โมงเช้าถึง5ทุ่มเสาร์อาทิตย์8โมงเช้าถึง5ทุ่มถนนประชาสโมสร หลังโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น เหมาะกับนักเรียน นักศึกษา คนทำงาน หรือใครก็ได้ที่อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้น น้องครั้งแรกใช่ไหม เราจะสอนทุกอย่าง เริ่มจากพื้นฐานก่อน ผมไม่เก่งเลยครับ กลัวจะทำไม่ได้ ใครๆก็เริ่มจากจุดนี้กันหมดสำคัญที่ความมุ่งมั่นและสม่ำเสมอ ไม่ใช่ความเก่ง 6 เดือนผ่านไป ไอแอดเปลี่ยนไปทั้งตัว มันยกเวทได้หนักขึ้น กล้ามเนื้อขึ้นทุกส่วน แต่ที่สำคัญไปกว่านั้น ความมั่นใจที่ขึ้นมาจากข้างใน เฮ้ย ไม่น่าเชื่อ นี่เราเหรอ เราเปลี่ยนไปจริง ๆ ด้วย ขอบคุณ Mega Gym มันเดินผ่านทางเดิม แต่คราวนี้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป สาวๆหันมามอง หันมายิ้ม หันมาทัก พี่แอดเปลี่ยนไปเยอะเลยนะ น่ากินจังเลยอะแม้กระทั่งพลอยที่เคยปฏิเสธก็ทักข้อความมาหา พี่แอดวันนี้หนูอยู่บ้านคนเดียว กลัวผีจังเลย มาอยู่เป็นเพื่อนหน่อยนะ เรารู้แล้ว ปัญหาไม่ใช่คนอื่นที่ไม่รักเรา แต่ปัญหาคือเราไม่รักตัวเอง ตอนนี้ไอ้แอดมีความมั่นใจ มีสุขภาพดี มีคนรักสมดังใจ แต่ที่สำคัญที่สุดเขามีความรักในตัวเอง การดูแลตัวเองไม่ใช่เรื่องไร้สาระ มันคือการลงทุนกับชีวิตตัวเอง คนที่ไม่หล่อในวันนี้ไม่ได้แปลว่าจะไม่มีใครรัก เพราะความหล่อที่แท้จริง มันเริ่มจากความมั่นใจ จากการที่เรารักตัวเองก่อน ฟิตเนสไม่ใช่แค่เรื่องกล้าม แต่คือการเปลี่ยนมุมมองตัวเอง การเอาชนะขีดจำกัดที่เราเคยคิดว่าทำไม่ได้ ถ้าคุณพร้อมจะเปลี่ยน Mega Gym รอคุณอยู่ เริ่มวันนี้เปลี่ยนชีวิตไปตลอดกาล แล้วคุณล่ะเคยรู้สึกเหมือนไอแอดไหม หรือเคยเปลี่ยนตัวเอง แล้วรู้สึกดีขึ้นบ้าง คอมเมนต์บอกกันได้เด้อ
Mega Gym ปลุกพลังในตัวเธอ เปล่งแรงใจไปตลอดกาลที่นี่เราเชื่อในคนธรรมดาที่ไม่ธรรมดา